หากคุณอยากได้พระเครื่องราคาหลักแสนขึ้นไป แต่คุณก็ดูพระไม่เป็นกลัวได้พระเก๊กลัวนำไปเปลี่ยนกลับเป็นเงินไม่ได้ นี่คือ 3 สิ่งที่ควรพิจารณา ก่อนเช่าพระหลักแสนขึ้นไป 1. ควรเช่าพระเพื่อบูชาไม่ใช่เพื่อเก็งกำไรหรือลงทุน หากคุณไม่ใช่คนในวงการพระเครื่อง ดูพระแยกแยะเก๊แท้ไม่เป็น และต้องการเช่าพระเครื่อง ควรเช่าพระเพราะอยากได้มาบูชา อย่าคิดเช่าพระเพื่อลงทุน พระเครื่องไม่ใช่สินทรัพย์ที่เหมาะกับการลงทุน 2. ศรัทธาเซียนคนไหนเช่าคนนั้น หนึ่งในปัญหาที่พบในการเช่าพระคือ เช่าพระจากเซียนคนหนึ่งพอเช่าไปแล้ว เอาไปให้เซียนหรือสมาคมพระที่ตัวเองนับถือหรือเชื่อตรวจสอบ แล้วพระโดนตีเก๊รีบนำพระกลับมาคืนทำเสียอารมณ์ทั้งผู้ให้เช่าและผู้เช่า เพื่อตัดปัญหานี้หากคุณจะเช่าพระ ควรเช่าจากเซียนพระที่คุณศรัทธาคุณนับถือ 3. ควรทำหนังสือสัญญาอย่าเชื่อลมปาก การเช่าพระเครื่องที่ดีควรทำในรูปแบบธุรกิจ มีหนังสือสัญญามีการถ่ายรูปองค์พระ ถ่ายรูปตำหนิพระเป็นหลักฐานการยืนยัน ควรมีรับประกันการเช่าคืน ตามเงื่อนไขและระยะเวลาที่กำหนด